สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ก็ ทิ้งช่วงมาพักหนึ่งเหมือนกันครับทิ้งเป็นช่วงๆไปนะครับ ก็ไม่เคยลืมนะครับก็พยายามจะหาเรื่องราวมาลงนะครับ ก็ก็เคยพูดค้างไว้ที่คลิปครั้งที่แล้วว่าจะลงใต้นะครับนะลงลงภาคใต้ ซึ่งตอนนั้นนโยบายหกสิบหกทับ สองสามหกสิบหกทับสองห้านะครับ การเมืองนำการทหารนะครับนะครับช่วงนั้นท่านพลโทหารเป็นแม่ทัพภาคที่สี่อยู่นะครับ ค่ายปักธงชัยครับก็ได้รับเกียรติจากกองทัพภาคที่สี่ ให้เข้าไปร่วมปราบปราม ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ หรือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย นะและก็มี ส่วนหนึ่งก็มีโจรจีนคอมมิวนิสต์นะครับ และส่วนก็มีโจรสลัดโจรอะไรอีกหลายโจรนะครับที่ที่ที่ภาคใต้ในเวลาขณะนั้นนะครับ ซึ่งค่ายปักธงชัยก็ได้รับเกียรติอย่างสูงสุดจากกองทัพภาคที่สี่นะครับ เข้าได้เข้าร่วมปฏิบัติในครั้งนั้นด้วยนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ได้ไปทั้งสองครั้งนะครับ ที่ภาคใต้เขาจะเปิดกันสามยุทธการนะครับคือว่ายุทธการ ใต้ร่มเย็นเก้านะครับ แล้วต่อมาก็ใต้ร่มเย็นสิบเอ็ด นะครับ แล้วต่อมาก็ใต้ร่มเย็นสิบห้านะครับนะครับแต่สิบห้าผมไม่ได้ไปครับ ผมไปแต่เก้ากับสิบเอ็ดแล้วก็ น่ากลัวจะไปที่ไหนอีกก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับนะแล้วก็ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปที่ใต้ร่มเย็นสิบห้านะครับ ก็ เวลาลงไปภาคใต้กับขึ้นภาคเหนือก็จะเปรียบเทียบเคยพูดเกริ่นไว้ว่า ความความลำบากระหว่างภาคใต้กับภาคเหนือเป็นยังไงนะครับ นะ เวลาจรยุทธ์เหมือนกันนะฮะภาคใต้ผมพวกผมก็ไปจรยุทธ์ไม่ได้ไปตั้งฐานนะครับ ภาคส่วนภาคเหนือพวกผมก็ไปจรยุทธ์เนี่ยไม่ได้ไปตั้งฐานเช่นเช่นเช่นกันแต่ว่าความลำบากในการเดินความลำบากในการแบบ ทุกอย่างนะครับอยู่ในสมรภูมิน่ะ ความแตกต่างมันก็ความลำบากก็จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับ แต่ความเสี่ยงก็อีกประเด็นหนึ่งครับถามว่าถามว่าตรงไหนเสี่ยงสมรภูมิตรงไหนสอง ระหว่างภาคเหนือกับภาคใต้อันไหนเสี่ยงกันเดี๋ยวก็จะมาพูดในคลิปนี้นะครับ ช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ค่ายปักธงชัยนะครับก็ได้รับคำสั่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าลงกี่กองร้อยนะครับให้นำกำลังพลจากค่ายปักธงชัยเนี่ย ไปร่วมในยุทธการ ใต้ร่มเย็นเก้านะครับซึ่งกองร้อยผมก็ได้รับเกียรติเหมือนกันนะจากค่ายปักธงชัย ซึ่งก็มีผมส่วนหนึ่งอยู่ในนั้นนะครับสมัยก่อนเราจะใช้ผ้าพันคอไม่ใช่ดำแถบแดงนะครับ แต่ผ้าผ้าพันคอประจำกองร้อยผมก็คือสีม่วงนะครับ แต่แต่ละกองร้อยก็จะใช้สีแตกต่างกันออกไปนะครับนะสมัยก่อนจะเป็นเช่นนั้นครับสีใครสีมันนะครับของผมว่ากองร้อยผมก็สีม่วงต่อมาถึงว่ามาใช้ ผ้าพันคอดำแถบแดงเหมือนกันหมด ทั้งทั้งทั้งทุกกองร้อยเลยนะที่หลังนะอันนี้มาใช้ที่หลังนะครับ ช่วงที่ลงไปนะก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะเราไปพักอยู่กองบินเจ็ดเอ็ดนะสุราษฎร์ธานีนะ ไปพักอยู่ที่นั่นในในในสนามบินนะฮะกองบินเจ็ดเอ็ดนะฮะ ก็จะมีตึกสามหรือสี่ชั้นนี่นะให้พวกเราพักอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่านอนคืนหนึ่งหรือหรือไม่ได้นอนนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเพราะเรานั่งรถบัสจากอ่านครราชสีมานะครับ ไปถึงสุราษฎร์เลยนะครับไปถึงกองบินเจ็ดเอ็ดนะครับ กับกับน่าจะสิบเอ็ดกองร้อยหรืออะไรนี่ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าไปไปกันเท่าไหร่ ก็ ก็ไปพักอยู่ที่กองบินเจ็ดเอ็ดนะฮะมาประมาณสัก สักสี่ชั่วโมงกว่าก็หัวหน้าตอนก็มาบอกว่า กระซิบบอกว่าให้เก็บสัมภาระให้เรียบร้อยเตรียมเดินทาง เตรียมเข้าสู่พื้นที่ว่างั้นนะ ก็แสดงว่าเราต้องเดินทางเข้ากลางคืนเข้าพื้นที่กลางคืนไม่ได้เดินทางเข้ากลางวันตอนนี้เราพักอยู่ในกองบินเจ็ดเอ็ดแล้วใช่ไหม พวกเราก็รีบเก็บสัมภาระ คือเราของเรามันมันไม่ได้เอาเอาเอาอะไรออกอยู่แล้วแหละนะ มันก็อยู่ในล็อกแซกอะในเป้นะเพราะว่าเราเอาไปอ่ะ ถ้าเรารู้ว่าไปจรยุทธ์อยู่แล้วเราเราไม่เอาสัมภาระไปเยอะใช่ไหม เครื่องแบบเนี่ยเครื่องแบบทหารก็เอาไปแค่ชุดเดียวนะครับชุดที่ติดตัวตัวเราเนี่ยนะจะไปสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนก็แล้วแต่จะมีแค่ชุดเดียว มันจะขาดจะผุจะพังจะเปื่อยจะ อะไรก็แล้วแต่ครับก็เอาไปแค่เพียงชุดเดียวกางเกงขาสั้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ผ้าขาวม้าพื้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเปนะครับมีผ้ากันฝนนะครับ ในนั้นนะฮะ ผ้าห่มผ้าห่มไม่ต้องไปคุยถึงไม่ต้องไปเอาไปครับมุ้งมุ้งไม่ต้องเอาไปนะครับ เป็นเป็นสัมภาระที่เกะกะเฉยๆนะครับเพราะว่าเราต้องบรรทุกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสบียงอาหารเป็นลูกปืนเป็นลูกระเบิด อ่าเป็นปืนเป็น ไหนจะช่วยเพื่อนถืออาวุธปืนถือลูกระเบิดอีกนะฮะถือเอ่อลูก อาร์ พี จี นะครับมันก็หลายอย่างไหนจะมาถือเลื่อยอีกไหนจะมาโอ้สารพัดนะครับ ต้องเอาเลื่อยไปด้วย น้ำหนักอย่างน้อยๆก็ อยู่ที่ไหล่ก็สามสิบโลอ่ะอย่างต่ำอ่ะไหนจะมีไทยข้าวสารอีก กินได้เจ็ดวันอีกแต่คนอีกอีกคนละไทยนะฮะ มันก็สัมภาระมันก็ไม่สำหรับคนตัวโตๆมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับนะ สำหรับคนตัวเล็กเนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะรับน้ำหนักมาก มากพอสมควรนะฮะ ก็ มันก็ไม่มีอะไรนะเพราะเราเก็บอยู่ในนั้นเรียบร้อยหมดแล้วนะเราไม่ได้เอาอะไรไปมากมายนักหนาครับ พอสั่งงั้นแล้วก็ แพ็คล็อกแสกเรียบร้อย ครับ เสียงเป่าหวีดปิ๊ดเบาๆกันเราก็รวมแถวกันนะครับ เอา เป้ขึ้นหลังไปรวมแถวแพ็กกระสุนหน้าอกเต็มหมดสัมภาระพร้อมรบพูดง่ายงั้นน่ะ สัมภาระนี่พร้อมรบหมดเลยครับไปรวมแถวกันอยู่หน้าเสาธงนะครับ ทุกกองร้อยนะฮะ สักพักหนึ่งอ่ะ ผู้บัญชามาบอกว่าเดี๋ยวเราจะเข้าสู่สนามรบแล้วนะ เข้าในคืนนี้ มีอะไรขาดเหลืออะไรก็เช็คให้เรียบร้อย ขาดเกินขาดเหลืออะไรก็มีอะไรไม่บกพร่องมั่งอะไรมั่งก็เช็คให้เรียบร้อย ผู้บังคับบัญชาก็สั่งมาครับ ก็เราก็เช็คกันเรียบร้อยแล้วแหละนะก่อนที่จะมาจากค่ายนะก็ออกก่อนจากค่ายมาก็เช็คกันมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของอาวุธปืนแต่ละคนนะครับ มีการดูแลเป็นอย่างดีครับมีการชโลมน้ำมันเป็นอย่างดีแมกแมกกาซีนดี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 ไหมเวลาเรายัดลูกกระสุนมันจะดีดปึ้ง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 ไหมครับ เวลาเรายิงมันจะขัดลำกล้องไหมอะไรก็เช็คหมดนะครับเนี่ยลูกระเบิดใช้ได้ไหม คนละสี่ลูกเนี่ยครับ แต่กระสุนกี่กี่กี่แม็กอ่ะ ก็ว่ากันไปแล้วแต่ใครจะเบิกใครถือหนักได้ก็เอาไปเขาก็ไม่ว่านะ ไม่ไม่นานนะไม่ถึง ไม่น่าจะถึงสิบนาทีนะก็มีรถยีมซีจำนวนหลายสิบคันเขาวิ่งเข้ามา มารับพวกผมออกจากพื้นที่ออกจากกองบินเจ็ดเอ็ด แล้วก็มุ่งหน้าไปตามทางเรื่อยๆ ไอ้ส่วนผมนี่ คือไงล่ะครับช่วงช่วงเราอย่างเราเป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่นเนาะทีนี้ไอ้ช่วงหัวค่ำมาเนี่ย ตอนก่อนเขาจะเป่าหวีดเนี่ยเราก็นอนได้นิดหนึ่งครับ จังหวะเขามาเป่าหวีดแล้วก็มากระซิบกันเนี่ยให้รวมแถวรวมพลเก็บของเนี่ยช่วงนี้มันกำลังเป็นช่วงเวลาง่วงอยู่ไงครับมันกำลังสลึมสลืออยู่ พอไปเจออากาศเย็นๆนั่งบนยิมซีหลับเลยผมนะฮะ หลับไม่รู้รถวิ่งไปทางไหนไม่รู้แหละแต่ถือว่าตัวเองหลับบนรถนะฮะ ก็รู้สภาพคนหลับบนรถก็รู้อยู่แล้วนะหัวทิ่มหัวตำน้ำลายยืดน้ำลายกับว่ากันไปตามระเบียบนะครับนะ รถก็โงกเงกโงกเงก ก็ลืมตาดูว่าไอ้ทำไมรถมันโงกไป โยกไปเยกมาพูดง่ายเหมือนมันวิ่งอยู่บนถนนที่มันไม่ราบอ่ะนะ ที่แรกมันก็วิ่งอยู่บนบนอยู่บนยางมะตอยเนาะ แล้วก็ แล้วก็เข้าทางลูกรังแล้วก็ทีนี้ไม่ใช่ลูกรังแล้วทีนี้ครับ นี่เขาเรียกว่าเป็นทางลักษณะทางเกวียนเข้าใจไหมครับเป็นลักษณะทางเกวียนมีป่าเพกป่าอะไรขึ้นอ่ะ เวลารถยิมซีมันวิ่งมันก็เลยโยกเยกโยกเยกอ่ะนะ ก็เมื่อถึงที่หมายปุ๊บเขาก็ปล่อยพวกเราลงแล้ว พอปล่อยเสร็จปุ๊บ เออรถยิมซีก็ ถอนกำลังกลับไปในที่ตั้งของเขาที่เดิมเขาที่เขามานะฮะ ทีนี้แต่ละกองร้อยก็มาจัด แถวกันละทีเนี้ยนะชุดแต่ละชุดมาเข้าแถวกันแหละรวมพลกันเพื่อนับยอดใช่ไหมเพราะว่าออกเข้าสนามรบแต่ละครั้งก็ต้องนับยอดนะครับ นับมาจากโน่นแล้วก่อนขึ้นรถก็นับมาพอมาลงจากรถนี่ก็มานับยอดกันอีกนั่นคือทหารนะครับต้องนับยอดให้ครบชุด สมมติว่าชุดนี้มีสิบคนชุดนี้สิบเอ็ดชุดนี้สิบสองเนี่ยต้องครบยอดต้องครบมีแปดสิบนายก็ต้องยอดครบแปดสิบนายก่อนจะเคลื่อนย้ายนะครับแล้วผมก็ติดปลอกแสงปลอกกันแสงพอ พอคืนนั้นเป็นมืดเป็นคืนเดือนมืดมากเลยปลอกกันแสงติดข้างหลังหมวกหลังหมวกนะฮะ อืม ติดติดไว้ด้านหลังหมวกส่วนใหญ่ก็เป็นหมวกแก๊ปมั่งหมวกที่มันจะติดง่ายก็คือหมวกแก๊ปนะฮะหมวกใบหมวกใบตาลทรงใบตาลนะหมวกแก๊ปมั่งหมวกทรงใบตาลมั่งนะติดปลอกกันแสงกันเพราะว่ากลางคืนมันจะได้มองเห็นกันนะในระยะห่างประมาณสิบเมตรก็จะยังมองเห็นกันแสงกระทบแป๊บแป๊บแป๊บจะอยู่ถึงจะเป็นกลางคืนมืดเดือนมืดก็แล้วแต่นะครับก็จะมองเห็นกันอยู่ก็จะติดทุกคนครับบังคับให้ติด พอเช็คยอดนับยอดเสร็จปุ๊บครบหมดก็ สั่งให้เคลื่อนย้าย ทีนี้กลางคืนเนี่ยเราจะไม่เดินห่างกันครับเข้าใจไหม โดยเฉพาะเดือนมืดเนี่ย มันมันจะต้อง ห่างกันยังไม่เกินสองเมตรสามเมตรเนี่ยมันต้องไปชิดกันมันถ้าเป็นกลางวันอีกก็อีกลักษณะหนึ่งการการเดินจรยุทธ์หรือว่าการเดินเข้าสู่พื้นที่รบเนี่ย สนามรบเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันอีกนะครับ ถ้าเป็นกลางวันถ้าสมมติว่าเป็นกลางวันเราเดินกลางวันถ้าเป็นป่าโป่ง ป่าที่สังเกตการได้เป็น เป็นร้อยเมตรเป็นอะไรประมาณนี้เป็นเจ็ดสิบแปดสิบเมตรอะไรประมาณนี้ไอ้ช่วงนั้นเราก็ต้องเดินห่างกันนะแต่ถ้าเป็นป่าทึบนะอาจจะเดินห่างกันประมาณสัก เอ่อประมาณสักสิบห้าเมตรอะไรประมาณประมาณนี้ถ้ามันเป็นป่าโป่งแต่สมมติว่าเป็นเป็นป่าทึบ การลาดตระเวนของเราก็จะ ขยับเข้ามาอีกอาจจะห่างกันแต่ละคนอาจจะห่างกันประมาณห้าเมตรเนี่ยประมาณนี้ถ้าเป็นป่าทึบนะก็จะประมาณนี้นะครับ นะ ก็จะเดินห่างกันประมาณนี้ สำหรับป่าทึบป่า ป่าไม่ทึบพูดง่ายงั้นน่ะ ทีนี้ทีนี้มันเป็นกลางคืนเราเดินกลางคืนเราเคลื่อนย้ายกำลังพลกลางคืนมันไม่เหมือนกลางวันทีเนี้ยใช่ไหมล่ะ เราต้องประชิดกันให้แบบ ไม่ห่างกันไม่เมตรสองเมตรเนี่ยชิดกันเลยนะฮะประชิดกันเลย ก็เหมือนเดิมนะครับผมกับชอบปิดท้ายแถวเขาเป็นประจำที่ไหนที่นั่นเหมือนกันอย่างอยู่ที่หินแต่ก็ปิดท้ายเขาจะนั่งหลับนอนหลับ นะครับจนคนนี้หมดเพื่อนฝูงคนนี้หมดนะครับ ตื่นมาตาลีตาลานหาเพื่อนก็ไม่เจอนะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์เห็นในเรื่องการรบในเรื่องการแบบยังไงเรา มันก็น่าเหลือเชื่อเนาะครับ นั่นก็เดินไปกันเป็นแถวนะนะ ผมว่าผมเป็นคนลังทายนะวันนั้นนะมัน คือสัมภาระมันหนักมากจริงๆวันนั้นนะหนัก คือมันยังไม่ได้ระบายอะไรออกมาเลยเข้าใจไหมครับมันเป็นวันแรกที่เราจะต้องบรรทุกอาหาร ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาไปทานกันยังไม่ได้ไปทำกับพงกับข้าวกันเลยคือของทุกอย่างมันเต็มหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารก็ยังไม่ได้หุง น้ำปรุงน้ำปลาเกลือเกลืออะไรทุกอย่างมันอยู่ในเป้หลังเราหมดคือเรายังไม่ได้ระบายออกมาแต่ถ้ามันจะเบาหน่อยก็ประมาณวันที่สี่ที่ห้าอย่างเงี้ยพอเราก็ทานเขาไปเรื่อยทำทำกับข้าวกับข้าวก็จะหายไปเรื่อยใช่ไหมล่ะ น้ำหนักมันก็จะลดลงไปเรื่อยเพราะว่าเรา เราทานข้าวสองมื้อหรือสามมื้อใช่ไหมล่ะกับข้าวที่อยู่บนบ่าเราก็แบ่งกันไปแบ่งกันไปทำเอาวันนั้นเอาคนนี้วันนี้เอาคนโน้นก็แบ่งเบาภาระกันนะพูดง่ายให้มันเบาแต่ละคนให้มันเบาเท่าๆกันนะ วันที่สี่วันที่ห้าน้ำหนักมันก็จะเบาลงไปเรื่อยๆแต่วันแรกมันจะหนัก เกือบสี่สิบโลแหละวันแรกครับรวมทุกอย่างแล้วนะ รวมทั้งพวกสนามพวกสนามก็ลอกไปไปกี่โลแล้วเกือบสิบโลแล้วมาพวกสนาม เรื่อยอีก ก็เดินล้าหลังเขานั้นเราไอ้ล้าหลังไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่าผมก็เคยพูดในคลิปก่อนแล้วครับแต่ที่ผมพูดนี้เพื่อหมาย ให้เห็นว่า ชีวิตผมเส้นทางผมเดินมาอย่างไร ก่อนผมจะได้ไป พูดง่ายเป็นเป็นเกียรติประวัติของผมนะพูดง่ายนะในชีวิต ของผมนะที่เป็นแค่อาสาสมัครทหารพรานนะ นะครับก็ได้ไปได้รับเกียรติสูงสุดจากท่านท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับท่านได้ เชิญผมไปในงาน อาจจะไปพูดเกี่ยวกับเรื่องรบเรื่องอะไรเนี่ยให้ให้ทหาร นะฮะพูดประสบการณ์ให้ท่านฟังพูดง่ายในในที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ก็ได้ไปพูดนะครับฉะนั้นก็เป็นถือว่าเป็นเกียรติ แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านทรงวิทย์หนุนภักดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะถือว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับนะผมถึงได้เล่าเรื่องย้อนกลับมาใหม่ว่าทำไมชีวิตของผมนี่ทำไมมันถึงได้ ไปถึงขนาดนั้นแล้วก็รอดตายมาไม่รู้กี่ครั้งนะครับนะ ก็หลับครับวันนั้นคืนเดือนมืด เดินหลับเลยละไม่รู้ว่าไปยังไงก็ไม่รู้คือคือเดือนมืดมันจะมองไม่เห็นทางเข้าใจไหมครับแต่มันจะมองเห็นช่องดำๆอยู่ เป็นเงาตะคุ่มดำดำเป็นลูก เป็นเงาเป็นทางไปอะพูดง่ายแต่ว่ามันจะดำมันจะมืดไปเลยพูดง่าย นะมันจะมืดเป็นเงามืดไปเลยนะ เพราะมันเดือนมืดคืนนั้นอะ มันก็ หลับในไม่รู้ว่าไปได้ไงเหมือนกันนะ ตื่นมาทีก็หงายท้องแล้วครับปรากฏว่ามันมีขอนไม้ขนาดใหญ่ โอ้หลายคนโอบอ่ะแต่ว่ามันล้มลากมันไปไปค้ำไว้กับกิ่งกิ่งมันไปค้ำไว้ทีนี้มันก็สูงจากพื้นดินขึ้นมาประมาณนั้น สักประมาณสักเมตร ประมาณสักเมตรหกสิบอะไรประมาณนี้เมตรห้าสิบเมตรหกสิบอ่ะถ้าคนสูงกว่านั้นก็ต้อง ก้มลงไปใช่ไหมก้มลงไปแล้วรอดไปนะฮะรอดไปรอดพื้นไปนะครับถ้าจะปีนไปคงปีนไปไม่ได้หรอกมัน ลำต้นมันใหญ่นะครับ นะ แต่ปรากฏว่าผมหลับในก็เต็มเต็มเลยครับชนครับ พูดง่ายหัวแตกอ่ะนะ หัวแตกเลยเต็มชนเต็มเต็มเลยหลับในอ่ะนะครับ รุ่งตื่นมาโอ้โหตกใจใหญ่เลยดิหันหน้าหันหลังเงียบกิ๊บไม่มีใครสักคนเลย ข้างหน้าก็หายเงียบข้างหลังก็หายเงียบเห็นแต่เงาตะคุ่มเป็นทางเดินไป ไม่รู้เขาไปถึงไหนกันทีนี้ ไม่รู้ว่าเราหลับในตอนเวลาไหนช่วงเวลาไหนเราหลับในเราไม่รู้ใช่ไหม อาจจะหลับแป๊บเดียวรู้อาจจะหลับนานเนี่ยมันก็ไม่รู้แล้วก็ข้างหน้ามันก็เงียบกิ๊บไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น เสียงจิ้งหรีดเรไรอะไรไม่มีมืดมืดปิด อยู่ในความมืดหมดนะครับ เงียบกิ๊บจนไม่ได้ยินเสียงตัวเองหายใจอ่ะ เสียงหายใจตัวเองอ่ะมันเหนื่อยนะ หายใจพึดพัดพัดพัด ตัดสินใจเอ๊ะจะทำไงดีวะเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปหรือว่าจะย้อนกลับเส้นทางเดิม เพื่อไป จ่อในหมู่บ้านใกล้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 หมู่บ้านก่อนก่อนที่จะสว่างพอสว่างแล้วก็จะผ่านหมู่บ้านไปไปขอความช่วยเหลือจาก ผู้ใหญ่บ้านหรืออะไรก็ว่าไปแต่ก็ไม่แน่ใจว่าผู้ใหญ่บ้านแถวนั้นเป็นเป็นพวกไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ กะว่าจะย้อนกลับทางเดิมน่ะสองจิตสองใจอยู่เขาพอดีมี มีอีกคนหนึ่งมันเดินตามมานะครับนะก็มาชนเขาเกือบชนกับผมน่ะ ก็มีเขาเรียกที่โหลตามมาอีกที่หนึ่งครับที่หลังสุดเลย เห็นผมก็ดีใจใหญ่เลยบอกพี่แล้วเขาไปกันยังไงบอก กูก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็บอกนะ ไม่รู้ว่าเขาไปกันยังไงนี่ก็ชนหัวจนหัวแตกหัวหัวล้างเป็นแผลอยู่นี่ว่ะ แล้วจะเอาไงกันพี่จะกลับทางเดิมหรือจะไปข้างหน้าก็บอกเอาลองไปดูข้างหน้าสักหน่อยหนึ่งอะ ถ้ายังไงถ้าไม่เจอใครเราก็ต้องย้อนกลับแหละ ผมก็เลยตัดสินใจเดินไปข้างหน้า อยู่ประมาณสักเดินไปประมาณสัก ไม่ไกลเหมือนกันไม่ไกลนะประมาณสักร้อยกว่าเมตรเนี่ยนะประมาณนั้นนะไม่เกินนั้นนะก็ไปเหยียบเอาเพื่อนนะเขานั่งพักกันอยู่ เขาคงจะเช็คยอดแล้วแหละว่ามันยอดมันขาดหายเขาก็เลยนั่งรอไงมันขาดขาดหายไปสองคนกองร้อยผมอ่ะเขาเช็คแล้วนะแสดงว่าต้องมีคนล้าหลังอยู่ เขาก็เลยให้นั่งรอนั่งพักประจำประจำชั่วโมงช่วงนั้นประมาณถ้าผมดูนาฬิกาก็อยู่ประมาณสัก น่าจะเราตีสองตีสามประมาณเนี้ยประมาณตีสามเนี่ยนะประมาณตีสามกว่านี่แหละนะ โอ้ยเขาบอกผมไปเหยียบเขาเอ้ยไอ้ฮาว่ะบอกเออผมก็ดีใจใหญ่เลยไปเหยียบเพื่อนนะแล้วเขาก็กระซิบมาบอกว่าให้พักประจำชั่วโมงก่อนเดี๋ยวก็ เดี๋ยวถ้ามีการเคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายกำลังพลยังไงก็จะสะกิดนะตอนนี้ให้นั่งพักประจำชั่วโมงก่อน หาที่พักประจำชั่วโมงข้างทางผมก็ขยับเลยข้างทางไปประมาณสักห้าเมตรมั้ง สามเมตรหรือห้าเมตรเนี่ยครับเอาน็อตล็อกเสร็จหนุนหัวได้ก็ นั่งก็หลับเลยครับแบบหลับแบบอัตโนมัติเลยแบบไม่รู้เรื่องเลยนะ ถ้ามีข้าศึกมาตอนนั้นก็ เขามาตัดหัวไปเฉยๆนะ ถ้ามีข้าศึกบุกเข้ามาโจมตีตอนนั้นอ่ะ คือมันเหนื่อยมันล้ามันเพลียมันแบบ สอง บ่าสองข้างเนี่ยมันมันมันเริ่มบวมแล้วไง มันบวมแล้วเพราะมันมันทุกข์หนักเกินอ่ะมันบวม มันเริ่มบวมแล้วมันเริ่มระบมอ่ะนะ สมัยล็อกล็อกสักสมัยเก่ากับล็อกสักสมัยนี้มันต่างกันไง ล็อกสักสมัยเก่ามันจะโหนไหลมากเลยนะของแจกของหลวงแจกมันจะโหนไหล โหนจนแบบ ไม่รู้จะอธิบายไงนะ ก็หลับผมก็หลับเลยนะผมก็นี่แหละหลับอีก นี่เป็นคนนี่แหละเป็นเป็นคนหนุ่มมันจะเป็นเงี้ย บอกถ้าหลับก็หลับเลยล่ะพูดง่ายนะ แต่เดินหลับก็เดินหลับ งงตัวเองเหมือนกันนะ ก็คงจะเหนื่อยนะถ้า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 ไม่ถ้าไม่เหนื่อยก็คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ คงจะเพลียคงจะเหนื่อยไม่ฝึกดีมาขนาดไหนมันก็ต่างว่าเนี่ยนะ ร่างกายมันสุขสมสมบุกสมบันไงลงมาจากเหนือก็ลงใต้เลยไงไม่ได้พักเลยอ่ะ ยุทธการติดต่อกันเลยไม่ได้พักเลยอ่ะ แข่งไม่พอก็ต้องออกไปนะตามระเบียบ นะ แข่งไม่พอก็ต้องออกไปตามระเบียบ ใจไม่สู้พอก็ต้องออกไปตามระเบียบ เพราะทหารพรานค่ายปักไม่ได้หรอก ตื่นมาสว่างแล้วนะ นอนหลับเนี่ยผมตื่นมาผมตกใจเลยนะ ผมคิดว่าผมตื่นเป็นคนแรกหรือไงผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมตื่นมาก็ตะวันกำลังแบบ จะเอาจะจะยอแสงแดงๆหน่อยพูดง่ายประมาณนั้น ถ้าในป่าตอนนั้นก็น่าจะประมาณสักหกโมงกว่า ประมาณสักหกโมงไม่ถึงหกโมงครึ่งหรอกนะ แต่น้ำค้างในเต็มหมดเลยเปียกหมดเลยตามตัว แต่ก็หลับไปได้นะมันเหนื่อย ตกใจอะตายอีกแล้วงานนี่ก็หลับเพื่อนทิ้งหนีอีกแล้วเขาบอกให้นักนักพักประจำชั่วโมงเฉยเขาไม่ไม่ไม่บอกให้นอนเดี๋ยวเขาจะให้เคลื่อนย้ายกำลัง